พาไปดูนิดนึงนะฮะเรื่องของ USDT นะฮะอันนี้ก็อยากจะพูดให้ฟังด้วยนะเพราะว่าหลายคนอาจจะไม่ค่อย aware เท่าไหร่นะครับเอ่อหลังจากนี้นะผมบอกได้เลยว่าเมื่อผ่านธีม halving นะผมไม่แน่ใจว่าจะเร็วนี้เร็วแค่ไหนนะฮะแต่ว่าหนึ่งในธีมที่ผมกำลังจับตาดูอยู่นะตลอดปีนี้ก็คือ stable coin นะฮะบอกเลยไม่ใช่แค่ Ethereum อี ที เอฟ ไม่ใช่ halving อย่างที่ทุกคนสนใจนะอย่างเดียวเอ่อ altcoin เนี่ยมันถูกยึดโยงกับ stable coin เพราะอะไร เพราะว่าคุณจะไปเทรด stable ไอ altcoin ต่างๆเนี่ยคุณก็ต้องผ่านไอตัว stable coin ถูกป่ะ ไม่ว่าจะเป็น USDT เอ่อนั่นแหละ ยู เอส ดี ซี หรือจะเป็นเอ่อ บี ยู เอส ดี ไปแล้วนะครับ ล่าสุดก็มี เอฟ ยู เอส ดี อะไรก็ว่าไป เอฟ ดี ยู เอส ดี มีแบบใหม่ขึ้นมานะที่เอ่อ Binance ใช่ไหม stable coin เนี่ยเป็นจุดล่อแหลม เป็นจุดแรกเลยนะครับที่รัฐบาลแทบจะทุกประเทศเนี่ยจ้องจับจ้องแล้วก็มองอยู่ เพราะอะไรครับ เพราะมันเป็นมันมันแทน fiat ตรงๆเลยนะฮะมันมันก็คือมาแข่งกับ ซี บี ดี ซี ที่เอกชนเป็นคนจัดการมันขึ้นมานะฮะอันนี้คือจุดหนึ่งที่น่าเป็นห่วงเอ่อ Tether เนี่ยไม่ได้อยู่ในสหรัฐอเมริกา ผมบอกได้เลยว่าถ้าอยู่ในอเมริกาเนี่ยเละและแตกไปแล้วนะโดนเละเทะเลย แต่ว่าเนื่องจากไม่ได้อยู่เนี่ยก็เรียกว่าลบจากด้านนอกนะครับอเมริกาทำอะไรมากไม่ได้นะที่ผ่านมาก็จะทำอะไรได้ได้แค่บริษัทที่อยู่ข้างในจริงๆ แล้วจดทะเบียนในนั้นจริงๆ ก็จะโดนนะครับแต่ว่า Tether เนี่ยไม่ใช่นะฮะความสุ่มเสี่ยงของ Tether เนี่ยมีอยู่ สอง เรื่อง หนึ่ง คือบริหารจัดการของเขาดีมากน้อยแค่ไหน Asset Under Management มีเอาไปทำเละเทะบ้างไหมนะครับมีครบหรือเปล่านะครับแน่นอนแหละเขาไม่ได้ถือดอลลาร์ตรงๆอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าเขาไปถือดอลลาร์ตรงๆ แล้วฝากธนาคารอย่างที่ผมเคยเล่าไปนะครับสุดท้ายธนาคารก็การันตีให้เขาไม่ครบจำนวน เพราะฉะนั้นเขาจำเป็นต้องมีกระจายความเสี่ยงหนึ่งคือเขากระจายบัญชี เก็บหลายๆบัญชีนะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดแบบนั้นมันก็ยังไม่พอ เขาก็ยังคงต้องทำอย่างอื่นด้วยนะฮะ Tether ก็อาจจะต้องแปลแปลตัวไอ้ US ดอลลาร์ที่ทุกคนเอามาฝากไว้เนี่ยแล้วมิ้นท์ไอ้ USDT ให้ทุกคนเนี่ยเอาไปเป็นอย่างอื่นนะไม่ว่าจะเป็นทองคำ asset อื่นด้วยนะฮะในในนั้นก็น่าจะมี บี ที ซี ด้วยหรือเปล่านะฮะแต่ว่าไม่มีการแจ้งอะไรออกมา แน่นอนแหละ Tether เนี่ยความล่อแหลมกับความโปร่งใสบางทีมันก็ใกล้เคียงกันแค่เส้นบางๆนะฮะด้วยความที่เขาต้องระวัดระวังตัวนะครับจากการ regulate นะนะการเข้ามากำกับดูแลของรัฐบาล เพราะรัฐไม่รู้ว่ารัฐบาลจะเข้ามาจุดประสงค์ดีจุดประสงค์ร้ายสำหรับเขา เพราะฉะนั้นเขาก็เลยอาจจะไม่ได้เปิดเผยข้อมูลมากนักนะให้พวกเราได้ชม ตัว auditor ที่ใช้นะก็ไม่ใช่ Big โฟร์ อะไรเลยนะเพราะว่ามันก็จงใจอะนะก็เข้าใจได้ว่าถ้าเกิดเขาใช้ระดับ Big โฟร์ เนี่ยเขาโดนเปิดเผยเละนะครับ รัฐบาลก็บอกว่าเนี่ยเปิดเผยสิดีมันคือความโปร่งใสแต่สำหรับ Tether มันคือไม่ดีเพราะเปิดเผยหมดปั๊บมันคือ โดนเล่นง่ายนะครับแทบจะรู้หมดว่าไปทำอะไรยังไง move อย่างไรนะครับเพราะโดนเละเทะแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ย แกก็จะไม่มีวันใช้ Big Four แกก็จะใช้จุดของแกไปเรื่อยๆนะครับเอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยนำพามาสู่ความไม่โปร่งใสไงพอไม่เปิดเผยข้อมูลก็ไปทำอะไรก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย Tether เนี่ยก็มี ความเสี่ยงเรื่องนี้อยู่นะครับถึงแม้ว่าตอนนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ว่าคุณก็ต้องระวังระวังตัวไว้บ้างนะก็กระจายกระจายกันถือเราไม่รู้หรอก stable coin มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างส่วนตัวมองว่าตอนนี้มันคงยังไม่ได้มีอะไรหรอกนะ Tether นะแต่ว่าล่าสุดเนี่ย เอ่อ risk ที่สองหรือความเสี่ยงที่สองที่ผมมอง มาจากรัฐบาลนะครับ risk แรกหรือความเสี่ยงแรกนี่มาจากการบริหารจัดการของ Tether เองที่ต้องระมัดระวังว่าไม่ได้เอาเงินลูกค้าไปซิ่งแล้วก็บริหารจัดการได้อย่างถูกต้องนะครับเนื่องจากมันไม่โปร่งใสแล้วไงมันมันมองไม่ค่อยเห็นเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเอาเอ่อต้องต้องบริหารดีๆนะฮะ ที่ผ่านมาก็ทำได้ดีนะต้องบอกก่อนว่าทำได้ดีเพราะว่าเกิดกระแสการถอนเยอะๆ Tether ก็เอาอยู่นะฮะแต่ว่ามันก็อะไรๆมันก็ไม่แน่นอนนะนี่คือความเสี่ยงที่หนึ่งความเสี่ยงที่สองก็คือปีนี้นะฮะธีมก็คือการโดน regulate จากรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาแล้วก็ทุกประเทศนะครับแต่ว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยน่าจะหนักนะครับล่าสุดครับ เจ พี Morgan ครับมีการ รายงานนะบอกว่า regulator ของอเมริกานะครับเตรียมพร้อมที่จะ influence นะครับเตรียมพร้อมที่ influence Tether offshore usage นะครับออกไปข้างนอกแล้วนะฮะ โอเคแหละไม่อยู่ในอเมริกาใช่ไหมเขาก็มีวิธีออกไปจัดการนะฮะโดยที่ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดออกมานะฮะแต่ว่า เจ พี Morgan เนี่ยออกมารายงานก่อนนะซึ่งก็อ่ะน่าสนใจแสดงว่ากลตสหรัฐเนี่ยนอกเหนือจากเล่น Coinbase แล้วเนี่ยเป้าหมายต่อไปก็จะเล่นนอกประเทศด้วยนะฮะเล่น Decentralized Exchange ถูกป่ะ เด็ก นะไอ้ที่บอกว่า Decentralized เนี่ย Uniswap เนี่ยก็เตรียมโดนแล้วต่อไปก็หมายหัวไว้เนี่ยคือ Tether นะครับเอ่อถ้าจะเล่น Stable Coin ผมก็นึกชื่อใครไม่ออกนอกจาก Tether นี่แหละที่จะต้องโดนก่อนใครเพื่อนนะฮะแล้วก็ตัวอื่นก็ต้องกระจายกระจายกันหน่อยเด้อนะฮะ